ครับยังอยู่ที่เมืองพาราณสี วันนี้ผมจะพาชมบรรยากาศแห่งความเชื่อและความรู้นะครับ นั่นก็คือมาชมบรรยากาศแม่น้ำคงคาที่ประเทศอินเดีย พร้อมรับฟังความคิดเห็นจากผู้มาชม รวมถึงรับฟังความรู้จากผู้รู้ในครั้งนี้ครับ นำทีมโดยพระธรรมทูตไทยสายต่างประเทศ พระมหาอเนกอเนกาสี พระครูวรสิทธิวิเทศ และอาจารย์ถวิลเตชะแก้ว พร้อมทีมธรรมยาตราลงพื้นที่ในครั้งนี้ โดยผมเจมส์ลาวบันทึกภาพและผลิตรายการ ชมบรรยากาศต่างๆ พร้อมๆกันได้เลยครับ
ขณะนี้คณะธรรมยาตรานะ ซึ่งมีทางคณะครูบาอาจารย์และคณะญาติโยมนะ ที่ได้มา ประชุมและก็มายังสังเวชนียสถาน และในค่ำคืนวันนี้เราก็มาเยี่ยมชมนะสถานที่ ที่เป็นท่าน้ำนะเป็นท่า ที่คนอินเดียเขามีความเชื่อถือกันว่าเชื่อถือว่าเป็นการนำไปสู่นะพระเจ้านะให้ดวงวิญญาณไปสู่พระเจ้าของเขาอีกทีหนึ่งนะตอนนี้ก็ไปชมกันที่ท่าน้ำเลยนะไปชมบรรยากาศสดๆเลยนะเชิญเลย
อาจารย์มุสินครับเราถึงตรงท่าแม่น้ำคงคาแล้วนะอาจารย์เนี่ยเป็นเวลาค่ำคืนเป็นบรรยากาศสดๆเลยมื้อนี้เนาะ
โอ้สุด
นี่คือบรรยากาศฟังแม่น้ำคงคา
ของจริงของจริง
ของจริงเนี่ยคุณเอาไปเบิ่งดูบรรยากาศมีเรือมีหยังความอาจารย์เนี่ยท่าต่างๆที่ว่าเป็นท่าที่เผาศพเนี่ยอยู่หม่องใดเขาต้องไปเบิ่งต่ออาจารย์
อันนี้ผมก็ยังบ่ทันฮู้คือกัน
นั่นสิ
เราต้องไปเบิ่งให้ถึงที่สุดก่อน
โอเคเอาตามไปตามไปตามไป
ตามไปครับ
โอเค
เหมือนพระอาจารย์ว่า อะไรนะ
ท่านพระครูครับแม่น้ำคงคาถือว่าเป็นแม่น้ำอันศักดิ์สิทธิ์ ความเป็นมาของแม่น้ำคงคามันเป็นยังไงครับผม
ต้นกำเนิดแม่น้ำคงคานี่มาจากฤาษีเกต
ครับ
คือผุดออกมาจากโดยเหมือนกับมาจากสวรรค์ นี่ไหลล่องมาเรื่อยจนถึงก็ผ่านเมืองต่างๆก็จนว่าบริเขตตรงนี้เขตเมืองพระศรีนี่มีคน เลื่อมใสมากบอกแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์จะต้องมาคนตายแล้วเนี่ยต้องรีบเอามาชำระล้างร่างกาย เพื่อความบริสุทธิ์ของการที่จะไปดวงวิญญาณของพระเจ้ามารับไป
ทำไมแม่น้ำคงคาถึงมีความสำคัญเนื่องจากบริเวณนี้เป็นแม่น้ำคงคาจะมีลักษณะแคบกว่าทุกที่และเป็นลักษณะโค้งเหมือนพระจันทร์เสี้ยวบน เศียรของพระศิวะนะครับ ที่นี่เลยมีความสำคัญนะฮะแล้วก็จะมีการบูชาไฟทุกๆวันนะฮะทุกเช้า6 โมงเช้าตอนเย็น6 โมงเย็นนะครับนะฮะที่นี่ แต่ละท่าเนี่ยนะครับในอดีตจะมีพระราชาหรือว่าเศรษฐีเนี่ยนะครับลองดูตึกรามบ้านช่องลักษณะจะเป็นวังเก่านะฮะเป็นวังเก่าทั้งหมด บางที่เนี่ยก็มีเจ้าของอยู่แล้ว บางที่ก็ถูกปล่อยรกร้าง รัฐบาลไม่สามารถทำอะไรได้เพราะว่ามีโฉนดที่ดินนะครับ นะฮะแต่ว่า บางที่นี่ก็ถูกทำเป็นโรงแรมไปแล้วนะครับ ซึ่งที่เราเห็นเนี่ยมีคนต่างชาติมาทุกๆวันและมากมายนะฮะมีทั้งโยคีอาบน้ำมีการซักผ้า แต่ตอนนี้เราจะไม่เห็นการซักผ้าเพราะว่ามืดแล้ว